สวัสดีครับ วันนี้ว่างๆฮะสักหน่อยครับกับสายฟอร์ดนะครับ จัดกันมาอีกหนึ่งคัน คันนี้นี่บอกว่าแม่ช่วงล่างนะครับเขาบอกขอรอชุดใหญ่ชุดเต็มวันนี้ มันเลือกกันแบบ combo กรุบกริบกันก่อนครับล้อเหมือนเดิมฮะขายดีจริงๆกับเวกฟอร์ดชั่วโมงนี้ล้อฟอร์ดแท้นะครับสเปคตรงรุ่น Ford Everest นะครับจับคู่กับยาง บี เอฟ นะครับเขาเรียกว่าชุด combo ยอดฮิตไม่ต้องงงนะฮะลายแบบนี้เรามีทั้งตัว Force และ Flow Forming ซึ่งก่อนอันนี้เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่า Ford Everest ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นล้อเวกล้อวอนเส้นนะครับแล้วก็ล้อแบรนด์อื่นเดี๋ยวจะพาไปชมว่าตอนนี้สำหรับ Everest เนี่ยเรามีล้อกี่แบรนด์เดี๋ยวก็ไปชมกันนะฮะมาในเรื่องของเบรกนี่ต้องให้ดูหน่อย อันนี้จุดขายสำหรับ AZC เลยครับเบรกสำหรับ Everest หรือ Ford รุ่นต่างๆนะครับคันนี้เลือกใช้เป็น Brembo ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับและที่สำคัญแท้แน่นอนนะครับคนบอกเอานะเห็นนะขายแสนกว่าแท้จริงหรือเปล่าบางคนเขาขาย สองแสนกว่าไม่ใช่ปัญหาครับท้าให้ผ่าท้าให้ชมนะครับที่นี่มีทุกเกรดใครบอกของแท้แสนปลายๆมีจริงเหรอที่นี่มีให้นะครับอย่างที่บอก สิบแปด แซด สิบเก้า แซด ยี่สิบ แซด ยี่สิบเอ็ด แซด ผมมีทุกรุ่นแต่ถ้าเป็นสายฟอร์ดนะครับผมแนะนำตอนนี้ใหม่ล่าสุดนะครับแกะกล่องต้องตัวนี้เลย ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับมาในชุดหน้าหลังคันนี้เลือกเป็นสีดำนะครับซึ่งจริงเบรก ยี่สิบเอ็ด แซด เนี่ยโหเรามีทั้งแดงเรามีทั้งเขียวเรามีทั้งเหลืองนะฮะเรามีทั้งม่วงเรามีทั้งฟ้านะครับนะดำด้านคันนี้เลือกเป็นแบบโอ้โหขอแบบแวบๆเพราะทั้งคันเนี่ยเขาจับมาหมดแล้วกระจงกระจังดำดิบเดิบดำแบบเป็นดำเงาหมดล้อดำเงาเบรกขอจัดเป็นคุมโทนนะดำเงาเช่นกันในชุดมาเป็นจานไฮคาร์บอนนะครับของใหม่แกะกล่องไม่ได้เอามาตัดไม่ได้เอามาเซาะร่องนะครับของใหม่ พับกลางนะครับฟอร์เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งพร้อม H bubbling ครบชุดสายถักนะครับขาตรงรุ่น ซี เอ็น ซี ปั๊มเบรกมือหลังแท้ตัวเฟืองเบรกหลังแท้ตรงรุ่นซึ่งต้องบอกก่อนนะครับรุ่นนี้มักจะมีปัญหาเรื่องไฟโชว์แต่ถ้าเราสังเกตครับจาก AZC ราคาเนี่ยเรามีโปรโมชั่นจาก สองแสนหนึ่งหมื่น ตอนนี้เหลือ แสนแปดหมื่น ไฟไม่โชว์ดูแลกันระยะยาวตลอดอายุการใช้งาน drop pressure สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ที่เขาใส่กัน AZC นะครับย้ำอีกทีไม่ได้โจมตีนะฮะคุณอยากใส่ผมมีขายให้แต่ถ้าคุณไม่อยากใส่ไม่ต้องใส่ที่นี่ไม่เคยยัดเยียดให้ใส่นะครับผมบอกเลยจะใส่หรือไม่ใส่ระยะยาวตอนนี้คุณก็เห็นเห็นอยู่ตามโซเชียลใส่แล้วโชว์ก็มีไม่ใส่แล้วโชว์ก็มีไฟแต่ที่นี่นะครับไม่ต้องใส่ไฟไม่โชว์การันตีดูแลจนกว่าคุณจะพอใจนะครับสำหรับเรื่องของเบรกนะครับทีนี้คนบอกเอานะแล้วคันนี้ทำไมเขายังไม่ใส่สตัดต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยลูกค้าเราก็มาอย่างอย่างคันนี้เท่าที่เห็นเห็นไหมครับ ใส่ strut ไอ้คันนี้มาใส่ strut ปรับเกลียวนะครับทั้งตัว โอ อี เอ็ม ตัวแพงเลยนะไม่ใส่ล้อล้อมีอยู่แล้วบ้างใส่ล้อไม่ใส่ strut บ้างมา wrap สีติดฟิล์มไม่ใส่ล้อบ้างเพราะนั้นผมจัดให้วันนี้ประมาณ สองสาม คันนะครับส่วนคันนี้เห็นไหมชุดเต็มนะครับทั้งล้อทั้ง strut ปรับเกลียวแล้วก็เบรกแท้ตรงรุ่นนะครับย้ำอีกทีนะในเรื่องของเบรกถ้าใครบอกว่าเฮ้ยแสนปลายๆมันแพงไปผมบอกเลยนะครับเบรกสำหรับ Ford Everest เริ่มต้น เก้าหมื่น เท่านั้นหน้าหลังรวมเบรกมือไฟฟ้านะครับสงสัยทักมาหลังไมค์มีจริงครับนะและเรื่องของท่อนะครับบางคนบอกนะขายแต่ AZC Muffler มีหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น AZC หรือ เอช เค เอส ที่นี่มีหมดครับ อ่ะพอแล้วเดี๋ยวไปดูคันนี้กันบ้างครับว่าจบออกมาแล้วเป็นอย่างไรครับผม
Modify so clean แต่งรถในห้องที่สูงประพาดอนเมือง street Yeah, but we boost up exhaust we shoot up สิ่งที่สุดไปเลย no need to ดอกซอโซมาเป็นเจ็บพี่แจ่ม modify แน่นของแต่งมันเต็มเราเป็นรถแบบที่อีหน้าหลังมันเต็มไอ้คาร์บ็อกซ์นั่งสบายเหมือนนอนในเต็นท์ใส่ตัว เจ ดี เอ็ม เบลอเบลอวางถึงเทปที่เจเรา lock it อยากจะฟิตแม่จะฟิตแม่พอดีล็อกที่สแต็กคลิกคือทุ่งลม L F G The Fat C modify so clean แต่ที่ฮอตที่ส่งประพาดอนเมืองเมือง street The turbo we boost up exhaust we shoot up ซิ่งให้สุดไปเลย no need to put the brakes up รถเล็กรถใหญ่ซูเปอร์คาร์ก็ทำจะ Civic หรือ Lambo ก็จัดให้มัน C ทำสี custom จัดให้เงางาม body kit white body เสริมรอยโคตรคมเบจะ black จะ drift จะ circuit จะ street แต่งให้สุดแล้วไปเจอกันที่ track Got that stance got that grip Uh, Assess เราทำให้ติดถนนแบบ legit How to rev it up red line zone Nitrous boost we in the zone ซิ่งแบบ fast life no fear ที่นี่ S S C the best right here เออเออ sexy modify so mean เรื่องแต่งรถชื่อมือได้เลยมันต้องมี น้าแจ่มจัดให้แค่บอกมาส่งประพาดอนเมืองที่นี่คือบ้านของซิ่ง
เป็นไงครับ ออกมาแล้วหล่อแบบนี้ย้ำอีกทีนะครับสำหรับสาย Ford Everest นะครับ อย่างที่เห็นเรามีให้เลือกมากมายหลายแบบนะครับ จากที่ใส่ไปไม่ว่าจะเป็น Wake ที่เป็นงาน Flow Forming นะครับ แล้วก็ Wake ที่เป็นงาน Forged นะครับ และตอนนี้เรายังมีชุดนี้อีกนะครับ เรายังมีเซตนี้ที่บอกเลยว่าราคาเร้าใจมากที่เป็นสเปค Ford Everest นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเซตนี้นะถ้าเราเห็นนะลายที่กองอยู่ตรงนี้เนี่ยพร้อมยางเริ่มต้นสำหรับ Ford Everest นะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับอ่าเพราะฉะนั้นใครบอกโอ้โห สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้น ใครที่บอกว่าโอ้โหแต่ง Ford Everest เนี่ยต้องคนมีตังค์เท่านั้น ต้องเศรษฐีเท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวอยู่ที่คุณเลยมา AZC นะครับ มีครบ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับสาย Ford นะฮะก็บอกว่าลูกค้า Ford ต้องมีตังค์ต้องรวยถึงทำแล้วจะหล่อไม่เกี่ยวครับ มาที่นี่ถ้ารวยอยู่แล้วรับรองรวยขึ้นนะครับ เพราะคุณใช้เงินเป็นนะครับ ส่วนงบน้อยนะครับ อยากได้ของดีที่นี่มีให้ไม่จำเป็นต้องจ่ายหลักแสนนะครับ ลองเข้ามาดูครับไปก่อน สวัสดีครับ